สวัสดีจ้าเพื่อนๆ จ้า มื้อนี้เราก็พากันมา ยายน้องพาเพื่อนๆ นึ่งข้าวนั่นล่ะจ้ะ นึ่งข้าวยังบ่ทันได้ส่ายค่ะ บ่ทันได้สุก <laughs> แต่มื้อนั่นล่ะค่ะ ค่ะ บัดนี้ข้าวสุกแล้วค่ะ ข้าวสุกแล้วเราก็สิได้ส่ายข้าวนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ ซึ่งยายน้องอยู่นี่ก็ใช้โบมนะคะ นี่เขาเอิ้นโบม โบมส่ายข้าวนะคะ เพื่อนๆ จ๋า เอิ้นโบม โบมสำหรับส่ายข้าวจ้ะ ยายน้องพาเพื่อนๆ ส่ายข้าวนะคะ เพื่อนจ๋า เฮาก็ ถ้าข้าวมันสุก ข้าวสุกแล้ว เฮาก็เตรียมการส่ายนะคะ ก็เอาโบม โบมนะ เฮาก็มา ค่ะ รอเบิ่งข้าว รออีกจักนิดค่ะ ค่ะ ยายน้องกำลังเตรียมโบม เตรียมนี่ เอาโบม ซึ่งโบมเนี่ยก็เพิ่นก็สร้าง เพิ่นก็เฮ็ดมาจากไม้นะคะ เฮ็ดมาจากไม้ จากไม้ ไม้แผ่นใหญ่ๆ เพิ่นก็ขุดเป็นหลุมเป็นหยังนะคะ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นโบม เพิ่นเอิ้นโบม เพิ่นบ่เอิ้นแผ่นไม้คือเก่าเด้ เพิ่นเฮ็ดแล้วก็เลยเป็นโบมจ้ะ จ้ะ ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าโบมนะคะ เพื่อนๆ จ๋า เอิ้นโบม โบมส่ายข้าวหั้นนะ ค่ะ เอาไว้สำหรับส่ายข้าวนะคะ สำหรับโบมนะคะ เพื่อนๆ จ๋า จ้ะ ก็เริ่มมาก็สิได้ส่ายข้าวนะคะ จ้ะ เอาโบมมา เฮาก็เอาน้ำ น้ำแล้วก็ลูบพรมซะก่อน พรมเพื่อบ่ให้ข้าวมันติดโบมนะจ๊ะ เพื่อนๆ จ๋า เอาข้าว เวลาเฮาส่ายข้าว ข้าวจะได้บ่ติดโบม ซึ่งโบมยายน้องมันก็แตกไป คือมันโดนแล้วก็ใช้มาแต่โดนแล้วแล้วก็เนี่ย โบมนี่ตั้งแต่สมัยพ่อกับแม่เพิ่น ให้ว่า โอ้ มันทนทานค่ะ ทนทาน เพื่อนๆ จ๋า แต่พ่อกับแม่ เอ๊ โอ้ โดน โดนอยู่ค่ะ เพื่อนๆ จ๋า จนยายน้องลืมว่ามันได้จักกี่ปีแล้วค่ะ เอาข้าว ค่ะ เฮาก็เอาข้าวนะคะ ข้าวมาใส่ มาเทใส่นี่ล่ะจ้ะ เอาน้ำลูบ ลูบโบม ลูบ เอา เฮาก็ใส่น้ำล่ะค่ะ เพราะว่าคันบ่ซั้นมันก็ติดนะคะ ค่ะ เอาน้ำลูบ ลูบไม้ ไม้กระด้าม ไม้ด้าม ไม้ด้าม เพิ่นเอิ้นไม้ด้ามส่ายข้าวนะคะ ลูบ ใส่น้ำใส่หยังค่ะ ข้าวก็ยังมีเศษอิหยังอยู่เนาะ โอ้ย ก็เก็บเศษเก็บหยังออกค่ะ เพื่อนๆ จ๋า <laughs> มันตอน คือเฮาบ่ ยายน้องบ่ได้ฝัดข้าว เพราะว่ากระด้งฝัดข้าวมันอยู่ มันเทิงพุ้นล่ะ บ่ได้เอาลงมานำ พอเฮามาหม่ามาหยังซี้ เพิ่นก็ บางครั้งเศษ บางครั้งอิหยัง เฮาก็บ่ได้เก็บออก มันเก็บออกบ่ได้ มันบ่ได้ฝัด พอเฮามานึ่งแล้วมันก็ เฮาก็เห็น เฮาก็เก็บออกไปนำนะคะ เพื่อนๆ จ๋า การส่ายข้าวนะคะ ก็พลิกส่าย เป็นหยังจั่งค่อยส่าย ก็มันร้อนน่ะค่ะ มันร้อน อายของข้าวน่ะค่ะ เพิ่นว่าอายมันเนาะค่ะ นั่นล่ะ มันสิเฮ็ดให้ข้าวเมียก คันเราบ่อันนั้น คำว่าเมียกก็สิเข้าใจเนาะค่ะเพื่อนๆ จ๋า มันเมียกก็คือมัน อิหยังก็ มันจะแฉะน่ะค่ะเพื่อนๆ ข้าวจะแฉะไง เราก็ส่ายข้าวกันเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ จ๋า มื้อนี้เราก็ส่ายข้าว ส่ายให้ผ่อนคลายความร้อนน่ะค่ะ ผ่อนคลายความร้อนออก เพราะถ้าเราเอาเก็บร้อนๆ ไว้จั่งซี้เลยนั่น มันสิเมียก ก็สับอีกสับหนึ่งเนาะค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ สิงงเลยว่า สิว่า เอ้า ยายน้องว่าหยังอีก ว่าสิว่าอีกแล้วเนาะ คำว่าเมียกนี่มันเป็นหยัง ว่าสิว่าอีกล่ะ <laughs> เมียกก็คือข้าวมันเมียก มันเปียก มันแฉะไง มันเมียก อิหยังก็พวกไอ้ละอองที่มันเกิดจากไอร้อนน่ะค่ะ มันจะเป็นไอน้ำไงคะเพื่อนๆ จ๋า ตัวนั้นล่ะมันสิเฮ็ดให้ข้าวเรามันเมียก เฮ็ด <laughs> โอ้ย จักยายน้องสิอธิบายว่าจั่งใดเนาะ ข้าว <laughs> อ่ะ ให้ไกว่ามันเมียกซะไป <laughs> ก็มีศัพท์ แต่ละมื้อมีศัพท์ให้เพื่อนๆ แล้วงงซุมื้อซุมื้อข้อยก็ได้ <laughs> มันก็ผ่อนคลายความร้อนเนาะ ก็จับได้แล้วก็เราก็ก้อข้าวแล้วเพิ่นเอิ้นก้อ ก้อข้าว ก็จับมาก้อ เพิ่นเอิ้นก้อ เพิ่นบ่เอิ้นปั้นเด้อค่ะ ถ้าปั้นมันสิน้อย <laughs> อันนี้เพิ่นเอิ้นก้อค่ะ ก้อข้าว <laughs> คันปั้นมันน้อยค่ะเพื่อนๆ จ๋า เราก็ก้อ ก้อดีๆ เอาใส่ไว้ในกองข้าวนี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะ กองข้าวจึงก็เอาผ้ามาห่อ ห่อกัน ให้เพิ่นอุ่นอยู่ตลอดค่ะ คือข้าวจะได้บ่ติดกองจั่งใดล่ะค่ะ ให้มันอยู่กับไอ้ใต้ผ้าอันนี้ค่ะ จ้า บัดนี้ก็ยายน้องก็สิเฮ็ดหยังว่าติ ยายน้องก็สิเสียบบักพริก <laughs> เสียบบักพริก จี่บักพริก บ่จี่หรอกค่ะ มื้อนี้สิเอาเหล็กย่าง ย่างเอา พอดีนึ่งข้าวแล้ว ไฟมันเป็นถ่านน่ะค่ะ ก็ต้องจี่พริกไว้ก่อนค่ะ เสียบพริก เสียบพริก เสียบบักพริกไอ้ดิบ อันนี้เขาเอิ้นบักพริกดิบเนาะค่ะเนาะ พริกดิบที่มา มันก็เหิมแหน่ เหิมแหน่ บ่เหิมแหน่ก็ผสมกันไปนะคะ ทั้งดิบทั้งเหิมล่ะค่ะ เพื่อนๆ จ๋า เสียบ เอาไม้เสียบเอา เราเสียบก็เพื่อว่าเวลาเราเอาไปปิ้งไฟหรือเราไปย่างไฟ แต่สมัยแต่เก่าก็คือเอาจี่ใส่ไฟเลยอะค่ะ อันนี้ถ่านไฟมันร้อนโพดค่ะ ยายน้องก็เลยบ่อยากคีบ เพราะว่ามันสิมีรายการเฮ็ดอีกต่อไปอยู่นะคะ ก็เลยบ่อยากคีบถ่านออก ก็เสียบ เสียบแล้วเราก็ใส่เหล็กปิ้งเอาก็ได้ค่ะ คันเฮาบ่เสียบสิ เฮาใส่หน่วยมันเลยมันสิแตกเนาะ บางครั้งมันสิแตก มันสิฟง ฟงด้งขึ้นมาเลย เม็ดมันนี่ก็บางครั้งก็สิกระเด็นเข้าตาเฮาพู้นล่ะค่ะเพื่อนๆ จ๋า จ้ะ เพิ่นก็เลยพาเอาไม้เสียบ เสียบเพื่อให้เพิ่นมีแผล มีแผลค่ะ เวลาเพิ่นถืกความร้อนมันจะได้บ่ระเบิดนะคะ เพื่อนๆ เฮาก็เสียบบักพริกกี่มันเถาะ แต่ว่ายายน้องบ่กี่ มื้อนี้ยายน้องจะปิ้งเอานะคะ จะปิ้งเอา เสียบอวยไอ้ขวัญเพิ่นน่ะ ขวัญพริกน่ะ อวยไปทางเดียวกัน มันก็ปิดขวัญออก มันสิได้ง่ายนะคะเพื่อนๆ ถ้ามันสลับข้างสลับไปสลับมา มันก็ปิดยาก <laughs> นี่ล่ะ เฮาเฮ็ดให้มันง่ายขึ้น เอาส่ำนี้ล่ะ เพราะว่ามันย้านมันเผ็ด พริกอันนี้เผ็ด เผ็ดเด้อล่ะค่ะเพื่อนๆ จ๋า พริกตัวนี้เผ็ดคัก ซึ่งยายน้องก็กำลังตามพันธุ์มันมาปลูกอยู่นะ <laughs> ก็เคยเก็บพันธุ์มันไว้แล้วมันมากินเบิด <laughs> กินเบิด กินเบิดค่ะ เผ็ด เผ็ดดีค่ะ พริกอันเนี้ย พริกขาวๆ เนี่ย จ้ะ เอานี่ก็เอาหอมค่ะ หอมแดง หอมแดงมาปิ้ง ปิ้งใส่กันนำค่ะ เอามาเสียบ มาเสียบ เสียบปิ้งค่ะ ปิ้ง แล้วเอาไปจี่ ไปจี่ ไปหมกไฟค่ะ แต่ว่าตะกี้แม่พาเฮ็ดก็คือเอาหมกขี้เถ้านะคะ เอาหมกขี้เถ้า แต่ว่าเอาขี้เถ้าร้อนๆ นะคะ ไปหมก แต่ว่าสำหรับยายน้องมื้อนี้ยายน้องสิปิ้งเอา ความสะดวกของมันก็คือปิ้ง มันจะพลิกง่ายค่ะ ปิ้งเอา เพราะว่าไฟมันร้อน เพราะยายน้องก็มีแนวที่สิเฮ็ดค่ะ ไฟที่สิเฮ็ดต่อไปอยู่ค่ะเพื่อนๆ จ๋า <laughs> ยายน้องก็สิเฮ็ดต่อไปก็คือนี่ล่ะ เอาบักพริกใส่เหล็กย่าง ใส่เหล็กย่างหรือเหล็กปิ้งนั่นแหละค่ะ ใส่เหล็กค่ะ ใส่เหล็กเอาไปปิ้ง ปิ้งไฟนะคะเพื่อนๆ จ๋า พู้นน่ะ แมวก็ได้ โอ้ยเนาะ ย้านแต่บ่ได้มากวน ย้านแต่บ่ได้มากวนคน ว่าแต่เฮ็ดแนวอยู่แนวกินนี่ล่ะค่ะ มันอยู่ใน แบบว่าเฮาก็เฮ็ดอยู่กับดินกับดอนเนาะค่ะ ว่าเทิงพวกเป็ดพวกหยังค่ะ มันก็มาอยู่แซวๆ อยู่นำเฮาจั่งซี้ล่ะ ค่ะ ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด เขาก็ลึงเฮาเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ จ๋า เอาใส่เหล็กปิ้ง ปิ้งไฟเอาความร้อน ร้อนค่ะ ปิ้งถ่านนะคะ เพื่อนๆ ปิ้งถ่านไปเลยค่ะ เพราะว่าคันสิเอาจี่ก็ ก็ยายน้องก็เลยบ่อยากจี่ เพราะว่าซุมื้อนี้บัดนี้พาเว้า เว้ากันเรื่องขี้เถ้าเรื่องหยังเนาะ บัดสมัยแต่กี้นะ เอาหมกขี้เถ้าเนาะ เอ้ย ซุมื้อนี้ก็เพิ่นก็เว้าเป็นอันนั้นอันนี้ เดี๋ยวปิ้ง เดี๋ยวจี่ มันเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ โอ๊ย จั่งแม่นภาษาแพทย์คือว่าล่ะเนาะ เพื่อนๆ จ๋า <laughs> ค่ะ ก็ปิ้งให้เพิ่นสุกก่อนค่ะ ให้เพิ่นสุก เฮาก็จะรู้ว่ามันสุก มันเป็นจั่งใดนะคะ ค่ะ ความสุกของเพิ่นก็สิไหม้แหน่นั่นล่ะ <laughs> ไหม้แหน่ค่ะ <laughs> ไหม้แหน่ หน่วยพริกเพิ่นก็เหี่ยวลงนำนั่นเลยค่ะ มันสุกนะคะ เพิ่นเอิ้นว่าพริกมันสิสุก เฮาจี่ เฮาปิ้งย่าง ย่างให้บักพริกเฮามันสุกนะคะ เพื่อนๆ จ๋า เพราะว่ายายน้องก็มี ค่ะ สิเฮ็ดมื้อนี้ก็ มันก็มีเมนูที่สิเฮ็ดอยู่ไปมื้อนี้ก็คือ นี่ล่ะค่ะ <laughs> เดี๋ยว <laughs> แต่เฮาปิ้งบักพริกจั่งซี้ เวลาเฮาไปตำแจ่ว ตำแจ่วนี่ก็ปิ้งจั่งซี้ก็แซ่บเด้อค่ะ มันหอม มันหอมนะคะ พริก เขาเอิ้นตำแจ่วบักพริกดิบเนาะค่ะ ตำแจ่วบักพริกดิบ แต่มันก็จะหอมไปอีกแบบหนึ่งนะคะ <laughs> เดี๋ยว ค่ะ บ่อยากเว้าให้เพื่อนๆ ฟังว่าสิเฮ็ดอิหยังนะคะ อยากให้เพื่อนๆ ลุ้นค่ะ ลุ้น ลุ้นนะคะ ว่ายายน้องสิจี่บักพริกไปเฮ็ดหยัง <laughs> ยายน้องสิจี่บักพริกไปเฮ็ดหยังนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ เคลียร์ถ่านใส่จักหน่อยก่อน มันทรงถ่านสิยุบ เพราะมันถ่านไฟฟืนก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ ถ่านไฟฟืนเนาะ อุ้ย เกือบแม่นบักพริกข้อยไหม้ <laughs> ลืมคาว ลืมคาว เกือบแม่นบักพริกข้อยไหม้ <laughs> ลืมคาว ลืมคาว <laughs> จี่ ก็เพิ่นก็เอิ้นจี่บักพริกล่ะค่ะ แต่ว่าความจริงมันเป็นปิ้งค่ะ มันเป็นปิ้ง เลยบ่เอิ้นจี่แล้วค่ะ ความจริง <laughs> ก็ปิ้ง ปิ้งเอา แต่ว่าคำภาษาเอิ้นกันก็คือจี่ล่ะค่ะ เพิ่นเอิ้นจี่ จี่บักพริกดิบ ค่ะ เพื่อนๆ จ๋า แล้วเพิ่นเอิ้นจี่พริกดิบนะคะ ค่ะ จี่ปิ้ง ปิ้งให้มันสุกพู้นล่ะ โอ้ย ลืมคาวบักพริกข้อยไหม้ เนี่ยค่อยแกะออก หม่องมันไหม้มันหยังเอาค่อยแกะออกจักหน่อยเอา ให้เพิ่นเย็นซะก่อน ตอนนี้มันร้อน เอาฟืนใส่ไฟไว้อีกก่อน ค่ะ เพราะว่ายายน้องก็มีโครงการที่สิเฮ็ดนะคะ โอ้ย บักพริกข้อยไหม้ ลืมคาว ลืมคาว ก็บ่เป็นหยังนะคะ เพราะเราก็แกะบ่อนมันไหม้ออกจักหน่อยก็ได้ ไปย่าง ย่างให้มันสุกค่ะ ปิ้ง จ้า ยายน้องสิอุหน่อไม้ บ่แม่นหยังดอก ยายน้องลืมกด <laughs> ลืมกด ลืมกดโทรศัพท์ ลืมกดกล้องแหมค่ะเพื่อนๆ จ๋า <laughs> ยายน้องลืม ก็เลยต้องเอามาเฮ็ดจั่งซี้ให้เพื่อนๆ เราเบิ่ง ยายน้องก็เท เอาหน่อไม้เนาะค่ะ ที่อุไว้นั่นล่ะ หน่อไม้ที่อุไว้นั่นล่ะ บัดนี้ก็เอามาแล้วก็มาเอาน้ำยานาง ก็ที่จริงยายน้องก็เฮ็ดน้ำยานาง เฮ็ดหยังให้เพื่อนๆ เบิ่ง <laughs> อันหัวตะไคร้หัวหยังซี้ค่ะ ยายน้องก็ทุบก็ตัดก็หั่นอย่างดีพุ้นเด้ค่ะ เฮ็ด <laughs> ยายน้องลืมกดกล้อง <laughs> เพื่อนๆ เอ้ย ยายน้องลืมกดกล้อง ก็ยังว่าเนาะ จนมาเฮ็ด เฮ็ดจนว่า เอ้า ว่าซั่น <laughs> บัดอวยมาเบิ่ง ตายๆ ว่าซั่นดอก ลืมกดกล้องนะ เอามาก็เลยได้มา เอาไหนมาเอาตอนจั่งซี้เอา ว่าซั่นค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ก็เลยได้เอาใส่น้ำปลาร้านะคะ ใส่น้ำปลาร้า แล้วก็เอาเกลือมาใส่นะคะ เพื่อนๆ <laughs> เอาเกลือมาใส่ ใส่เกลือ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ ก็ใส่ตะไคร้ ตะไคร้ก็ทุบ ทุบลง ทุบ ทุบให้มันหอมนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ทุบหัวตะไคร้ ทุบแล้วก็ใบมะกรูดก็ใส่ลงไป แล้วก็ไอ้กระชาย กระชายพร้อมนะคะ หัวกระชายก็ กระชายก็ทุบ ทุบ ทุบ ทุบเอาลง ที่จริงยายน้องเฮ็ดให้เพื่อนๆ เบิ่งเบิดนั่นล่ะขั้นตอน แต่ว่ายายน้องลืมกดกล้อง <laughs> นี่ล่ะ เป็นหลายเทื่อแล้วเด้อค่ะ เฮ็ดจั่งอิหยังจั่งซี้ เฮ็ดไปมันก็ผ่านไปแล้ว โอ้ยเนาะ ซั่นดอก ได้ตั้งแต่คำโอ้ยอย่างเดียว <laughs> ได้แต่คำว่าโอ้ยอย่างเดียวก็ยังว่าเนาะ หลง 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 เออ ค่ะ เอาฟืนใส่ไฟแล้วก็ ค่ะ บัดนั้นก็เอากระทะ กระทะตูดโลเฮานั่นล่ะค่ะ ขึ้นค้าง <laughs> ออกมาก็อ่อนซอนเจ้าของ โอ้ย ข้อยเนาะ ว่าซั่นดอก ข้อยหลง ข้อยลืม ว่าซั่น <laughs> มีบ่แนวบ่เปิ้นน่ะ ยายน้องอะ มีบ่ มีบ่ ค่ะ กระทะตูดโลอันเก่านั่นล่ะค่ะ เพื่อนๆ จ๋า เอาค่ะ เอาค้าง ค้างกันความร้อน กันไฟเพิ่นเลียขึ้นหม้อนะคะ ค่ะ ค่ะ ใส่ฟืนใส่หยังไป พอเราใส่ฟืนก็บ่หั้นก็ต้องฟ้าวจี่ ฟ้าวจี่บักพริกไว้ <laughs> เพราะว่ามันเป็นถ่านตอนเรานึ่งข้าวสุกเด้ค่ะ มันมีถ่านเด้ เอาหม้อมาตั้งนะคะเพื่อนๆ จ๋า ตั้งหม้อ ตั้งหม้อ ตั้ง <laughs> เว้ามาว่าใดยายน้องก็คิดจากหัว <laughs> ลืมกดกล้อง <laughs> คิดพ้อว่าใด โอ๊ยเนาะ ว่าซั่นดอก ได้ตั้งแต่โอ๊ย <laughs> ค่ะ ฝาปิด ฝาปิดเพิ่นไว้จักหน่อย ให้เพิ่นได้เดือด ได้เดือดค่ะ เพิ่นให้เพิ่นเดือดซะก่อนนะคะ ปิดค่ะ ก็ต้มกันนั่นล่ะค่ะ ก็ใส่น้ำยานาง ก็ใส่น้ำยานาง ใส่น้ำปลาร้า ค่ะ ใส่น้ำปลาร้า ก็ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือ <laughs> ใส่แต่น้ำปลาร้ากับเกลือค่ะ เพิ่นเอิ้นอุค่ะ อุหน่อไม้นะคะ อันนี้คืออุ อุหน่อไม้ อุไปหยัง ก็อุไปซุปนั่นล่ะค่ะเพื่อนๆ จ๋า ค่ะ ยายน้องสิพาซุปหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆ มื้อเนี่ย <laughs> ยายน้องสิพาซุปหน่อไม้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าการซุปหน่อไม้ยายน้องเนี่ยต้องซุปสองอย่างเด้อค่ะ เพราะว่าไทเฮือนนี่กินบ่คือกัน <laughs> ต้องซุปสองอย่างค่ะเพื่อนๆ จ๋า <laughs> ความที่เรากินบ่คือกันเนาะค่ะ พ่อใหญ่ลาวก็กินอีกแบบหนึ่ง ยายน้องก็กินอีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะว่ายายน้องก็เป็นมักอีกแบบหนึ่ง คือเราก็เฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดตามความมักนะคะ แต่ก็ต้องเฮ็ดให้ลาว เพราะว่าพ่อใหญ่ลาวกินบ่คือเรา จ้า เพื่อนๆ จ๋า ก็ค้างหม้อไว้นะคะ ค้างหม้อไว้ค่ะ <laughs> เราก็มาเตรียมแนวสิใส่อีกค่ะ <laughs> คิดพ้อบ่ได้ก็ว่ากัน อยากหัวบ่เซาว่าเนาะ คิดพ้อบ่ได้ก็ได้ โอ๊ย อย่ามาข้อยขี้ร้ายคักเนาะ ว่าซั่นดอก จ้า <laughs> ขี้ร้ายก็ขี้ร้ายคักขี้ร้ายแน่ แต่ใบบักกูดอะยายน้องบ่ใส่พร้อมกันเบิดเด้อค่ะ เพราะว่าสิจงไว้จักสองสามใบนะคะ เอาไว้ใส่อีกต่างหากนะคะ ก็มาเตรียมเครื่องเตรียมหยังไว้นะคะ เตรียมเครื่องทางนี้เลยค่ะ เบิ่งบักพริกข้อยไหม <laughs> เดี๋ยวข้อยก็สิได้แกะมันให้มันเย็นซะก่อนค่ะ มันบ่ทันเย็น มันแกะบ่ได้ค่ะ เพราะยายน้องต้องเฮ็ดสองอย่างนะคะ ซุปหน่อไม้ มึงเลยถุงอันข้อยใส่น้ำยานางข้อยก็ได้ <laughs> ข้อยว่า <laughs> มาเทลง เทลง เฮ็ดอิหยังเรียบร้อย เอานั่นอันนี้แล้ว ข้อยลืมกดกล้องอะนะ อันนี้ก็มาเตรียมผักขานะคะ ค่ะ นี่ผักขาค่ะ ผักขาหรือผักชะอมนะคะ ผักชะอมที่ยายน้องไปเก็บ เก็บก็เก็บชะอมเจ้าของนี่แหละค่ะ ที่ตัดไว้มื้อนั้นล่ะ ตัดแล้ว แล้วเพิ่นก็บ่ทันโดนล่ะค่ะ เพิ่นก็โป่งยาวงาม มีแต่ยอด มีแต่ยอดงามๆ เนี่ยค่ะ ยอดชะอมนะคะ แต่ว่ายายน้องสิบ่ฮ้อนนะคะ ชะอมนี่จะบ่ฮ้อน สิบ่ฮ้อน เพราะว่ายายน้องต้องการเอาใส่ บ่แม่นว่าใส่สิไปใส่ซุป ยายน้องใส่เพื่อเป็นกลิ่นเป็นหยังกัน อันนี้ก็ต้นหอมนะคะ เตรียมไว้ค่ะ ต้นหอมค่ะ เพื่อเอานั่นค่ะ หอมก็มีหอม ไอ้ผักแขวเลื่อยค่ะ ผักแขวเลื่อย ค่ะ ผักชี ผักชีจีนนะ เพิ่นเอิ้นผักชีจีน หรือผักอันบ้านเฮา บ้านนอกเฮาเอิ้นผักหอมป้อมนะคะ หอมป้อมค่ะ ค่ะ ก็ต้นหอมค่ะ ก็หั่นไว้ หั่นไว้ถ้าใส่ซุปมันนี่แหละค่ะ เพื่อนๆ จ๋า หั่นไว้ ยายน้องก็ต้องแยกเป็นสองส่วนคือกันเด้ อันส่วนนี้สิซุปแบบหนึ่ง ส่วนนี้สิซุปแบบหนึ่ง ก็แต่เพราะว่าเฮ็ดสองอย่างนะคะเพื่อนๆ <laughs> เมนูอาหารยายน้อง คือมันกินบ่คือกันนะคะ ระหว่างตากับยายน้องนะ ก็ตาลาวบ่มักแบบซุปแบบยายน้องนะคะ เพื่อนๆ จ๋า เตรียมเครื่องนะคะ ค่ะ เตรียมเครื่องไว้ ไว้ถ้าใส่ ไว้ถ้าเฮ็ด ถ้าปรุงนะคะ <laughs> ค่ะ สะพางรอหม้อ รอหม้อเฮาเดือดค่ะ รอหม้อเดือดมันก็คือ มันก็สุก ก็เบิ่งตาม เบิ่งก็คือน้ำยานางนะคะ เบิ่งน้ำยานางเฮาค่ะ ว่าน้ำยานาง เฮาก็ต้องเบิ่งว่ามันสิมีกลิ่นของยานางบ่ค่ะ บ่ใส่ยานางมันก็บ่แซ่บเนาะ มันเป็นจั่งใดล่ะ มันบ่ถืกกัน มันบ่เข้ากัน ถืกยานางแล้วมันก็อ่อนเนาะ หน่อไม้เฮาก็อ่อนนะ หั่นนี่ล่ะผัก อันนี้ผักแขวเลื่อยค่ะ ผักแขวเลื่อยค่ะ เฮาก็หั่นไว้ หั่นไว้ถ้าใส่ซุปค่ะ เพราะว่ายายน้องสิเฮ็ดซุปสองอย่างค่ะ ก็เอิ้นซุปให้ตา ซุปให้ตาก็คือซุปไอ้ เพิ่นสิซุปแบบบ้านๆ กับแบบบ้านๆ เฮานะคะ สำหรับตานะคะ ค่ะ สำหรับยายน้องบัดไปมักแบบหนึ่งอีกค่ะ มักแบบคนละอย่างกันนะคะ ก็ต้องเฮ็ดทั้งสองอย่าง คนผู้เดียว หม้อไอ้ซุป อูหน่อไม้หม้อเดียวนะคะ อูหน่อไม้หม้อเดียวก็ที่หน่อไม้เคี่ยนไว้ต้มไว้แต่มื้อนั้นล่ะค่ะ มัน <laughs> ที่เฮาบ่ทันได้แกง บ่ทันได้ซุปล่ะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ผักชีจีน ผักชีจีนหรือผักหอมป้อม อันนี้ล่ะเพิ่นเอิ้นผักหอมป้อม ฮากมันก็บ่ต้องทิ้งแล้วก็เอาไว้ เพราะมันก็มีประโยชน์ที่เฮาจะไปเฮ็ดใส่เป็นเครื่องแกงอีกต่างหากนะคะ ก็หั่นหอม หั่นหอมเตรียมไว้ถ้าซุปค่ะ อันนี้ล่ะค่ะ เฮาก็หั่นรอถ้า รอถ้าหม้อค่ะ เพราะว่าหม้อเฮามันบ่ทันเดือดนะคะ เพื่อนๆ จ๋า เฮาก็รอหม้อรอหยังก่อนค่ะ ยายน้องก็ค้างหม้อค้างหยังไว้ค่ะ <laughs> <laughs> คิดเห็นมาบัดใดเด้ เราก็อดหัวบ่ได้คือเก่า <laughs> คิดพ้อบัดใดก็ได้ <laughs> ค่ะ หั่นหอมไว้เรียบร้อยนะคะ หั่นไว้ เฮาก็ไปถ้าซุปค่ะ ถ้าซุปค่ะ เพราะว่ายายน้องซุปสองอย่างนะคะ เอาไว้ก่อนค่ะ ไว้ก่อน เพราะว่าไอ้หน่อไม้เฮาบ่ทันได้สุกนะคะเพื่อนๆ หน่อไม้บ่ทันสุกนะคะ ค่ะ เฮาก็รอ แต่ว่าหน่อไม้น่ะมันสุกแล้วล่ะค่ะ ที่บ่ทันสุกก็คือน้ำยานางล่ะค่ะเพื่อนๆ จ้า น้ำยานาง เป็นหยังหม้ออุหน่อไม้เฮาจั่งบ่ปรุง เพราะว่าเฮาจะมาปรุงตอนเฮาซุปนี่นะคะ นี่ล่ะคือช่วงที่เฮาสิใส่เครื่องปรุง ก็คือมาใส่ตอนซุปนี่ นี่มันซุปสองอย่างค่ะ นี่อย่างที่สองก็คือยายน้องก็เตรียม คือเตรียมถั่ว ถั่วดินค่ะ ถั่วดิน บ้านเฮาเอิ้นถั่วดินเด้อค่ะ เด้อ ถั่วดินเด้อค่ะ ยายน้องก็คั่วเองค่ะ คั่วถั่วค่ะ คั่วถั่วเอง ก็เพราะว่านี่ซุปอย่างที่สองก็คือซุปใส่ถั่วค่ะ ยายน้องมักใส่ถั่ว <laughs> อันของตาลาวมักใส่นั่น ซุปใส่ถั่วนี่มันก็ใส่พริกใส่หยังคนละอย่างกันเด้อค่ะ ซุปใส่ถั่วนี่จะต้องใส่พริกป่นนะคะ ใส่พริกป่น สำหรับผักขาหรือผักชะอม ผักชะอมหรือผักขาก็บ้านเฮาเอิ้นผักขาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายน้องก็จะบ่ฮ้อนนะคะ จะเอาแบบนี้ เพราะว่าต้องการเฮ็ดให้มันเป็นผัก เป็นผักไว้ถ้ากิน คล้ายๆ กับเฮาลวกล่ะค่ะ ค่ะ เอาไว้แต่กินกับซุปค่ะ เป็นผัก เป็นผักอีกอย่างหนึ่งนะคะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ บ่ทันได้เรียบร้อย เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ